ครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้พามาชมนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับรถขนาด สี่สิบเก้า แรงนะครับแต่ตัวใหญ่นะ อ่ะเดี๋ยวผมพาดูสภาพภายนอกก่อนนะครับ รถนะครับสีเดิมๆนะครับ สีสวยนะครับแต่ไอที่เงาๆนี้แลกเกอร์นะครับเก็บงานภายนอกนะครับ สติ๊กเกอร์ของเดิมนะครับอยู่ครบถ้วนนะครับ สีตัวจะเป็นสีเดิมนะครับ พวกนี้สีเดิมๆนะครับเนี่ยพวก การเบรกอะไรต่างๆนะครับของเดิมนะครับคันใบดันนะครับสีเดิมๆเลยนะครับเนี่ยหัวน็อตนะครับน็อตเนิร์ดอะไรเดิมหมดนะครับ ด้านล่างนะครับไม่ได้เก็บสีนะครับอันนี้เป็นสีเดิมอยู่นะครับแต่ถ้าเกิด ลูกค้าจะซื้อนะครับจะให้เก็บอันนี้เก็บได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ ที่ร้านเพิ่งเปลี่ยนสีล้อหน้าไปนะครับ แต่สีคันหน้าอะไรพวกนี้ยังเป็นของเดิม อ่าปากใบดันเดิมๆนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับ กระทะล้อสีเดิมนะครับยางหลังเป็นยางเดิมนะครับก็ ดอกยังเหลือนะครับก็เป็นข้อนิ้วนะฮะเนี่ย นะ ใช้ได้นะครับเหลือๆเลยกระทะล้อสีเดิมๆนะครับเนี่ยอย่าง ขอบพวกนี้นะครับถ้าเกิดจะให้เก็บเก็บได้นะครับถ้าเกิดจะซื้ออันนี้ผมยังคงของเดิมอยู่สีเดิมๆนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับพวก สีล้อนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับพวกเนี่ยมาร์กโรงงานนะครับยังอยู่นะครับของเขาเดิมๆโรงงานเลยนะครับ สีล้อหลังยังไม่เคยแกะ ท้ายยังไม่เคยแกะนะครับเนี่ยพวกฝาเฝออะไรเดิมหมดนะครับ ทั้งสองด้านหัวช้างนะครับยังเป็นของเดิมๆอยู่นะครับไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับ อ่าหัวช้างเดิมๆอ่าด้านท้ายสวยนะครับ สีสันเดิมๆนะครับสติกเกอร์นะครับด้านท้าย ยังอยู่นะครับครบ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับอยู่ครบนะครับหลังคานะครับเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ มันก็จะมีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับขอบกระทะนะครับเดี๋ยวเก็บให้ อ่ะ รถยังสภาพเดิมๆนะครับพวกนี้เดิมๆหมดนะครับ ยังเห็นคือสีสันนี่เป็นของเดิมอยู่นะครับ อ่าเบาะจะมีที่นั่งขาดนะครับแต่นี่เดี๋ยวลูกหุ้มให้ใหม่นะครับ อ่าก็ถือว่ายังดูสมบูรณ์ดีนะครับ ในแบบเดิมๆ แป๊บไฮดรอลิกของเดิมนะครับไม่มีเสียรูปนะครับเดี๋ยวเครื่องยนต์เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับแต่เป็นเครื่องเดิมนะครับไม่เคยแกะ อ่าประมาณนี้นะครับซีลซีลล้อหน้าด้านนี้มีเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับอ่าเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับประมาณนี้รถเดิมๆอ่า อ่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูน้ำก่อน น้ำปกตินะครับน้ำไม่ดันไม่มีฟองนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอ อ่า เสียงเครื่องปกตินะครับเสียงเครื่องไม่เคกนะครับ อ่าดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ อ่ารถยังไม่เคยแกะนะครับไล่จากปั๊มน้ำตัวหน้านะฮะนะยังไม่เคยแกะนะครับ พวกหัวฉีดอะไรต่างๆของเดิมหมดนะครับยังไม่เคยขันยังไม่เคยขยับนะครับ ฝาประกมเกณฑ์ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ของเดิมนะครับแห้งๆนะครับมาร์กโรงงานยังอยู่นะครับ พลาสติกหม้อน้ำนะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกเดิมๆนะครับท่อไอเสียเป็นของเดิม สติ๊กเกอร์ติดแผงหม้อน้ำยังอยู่นะครับ ฝาครอบวาล์วยังไม่เคยแกะนะครับเครื่องส่งทั่วสูบนะครับไม่มีทะลุนะครับไดเดยของเดิมๆยังสวยอยู่เลยนะครับอ่ารถเป็นรถไล่นั่นแหละนะครับ อ่าเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันต่อโอเคนะครับขึ้นมานั่งแล้วนะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับ โอเคเดี๋ยวลอง เนี่ยฮะพวกน้ำหนักคลัตช์อะไรก็ปกตินะครับไม่หนักนะครับ เบรกก็ปกติแต่ถ้าเกิดจะปรับให้มันเอ่อตื้นขึ้นก็ได้นะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาน่าจะปรับลึกหน่อยนะครับโอเค ลองสตาร์ทดู เครื่องติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับเนี่ยนิ้วเดียว นะครับ อ่าลองดู พี ดี โอ อ่ะหางนะครับ ยกขึ้นยกลงปกตินะ เดี๋ยวไปดู พี ดี โอ นะครับ เวลาปั่นนะครับปั่นหญ้าปั่นนา โอเคหมุนปกตินะครับก็จะมีรอบของเขานะครับ รอบเร็วรอบช้าของเขานะครับ แต่เดี๋ยวผาหลังยังไงเอ่อต้องใส่ผาแล้วเดี๋ยวลองยกให้อีกทีนึงนะ อันนี้เราลองเกียร์ลองอะไรกันดูก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปเกียร์ไฮแล้วกันเนาะ เกียร์ไฮรู้เรื่องกว่า เดี๋ยวไล่ทุกเกียร์นะฮะตั้งแต่เกียร์หนึ่งเลย อ่ะสองนะครับ สาม เสียงก็ปกติทุกเกียร์นะครับไม่ได้มีเสียงอะไรผิดปกตินะครับอันนี้เกียร์สี่ละอ่ะเกียร์สี่เกียร์สี่ high นะครับเร็วละ อ่า โอเคท้ายเถยเงียบนะครับปกตินะครับ อ่าลองถอยหลังนะครับ สี่เกียร์เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับ ทางไม่ค่อยเรียบนะครับ กระแทกหน่อย เกียร์ปกติทุกเกียร์นะครับ เกียร์ high นะครับ ท้ายเทยปกตินะก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง คันนี้นะครับ รถปี หกสาม นะครับ มีอุปกรณ์บันไดดินหน้านะครับ แล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถมีเล่มทะเบียนนะครับ ใช้งาน สองพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ รถเดิมๆนะครับ รายละเอียดที่แก้ไขไปก็ตามที่แจ้งไปนะครับ ถ้าสนใจเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ ยังไงถ้าสนใจนะครับ สามารถวิดีโอคอลผ่านไลน์ได้นะครับ อยากจะดูรายละเอียดดูตัวรถอะไรเพิ่มเติมนะครับ แจ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูสดๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ